สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็ตื่นกันแล้วนะคะ คือวันนี้นะคะมิวกับครอบครัวจะไปโมมาร์กกันนะคะ ก็อาจจะไปเดินเล่นที่โมมาร์กแล้วก็หาอะไรทานแถวนู้นด้วย แล้วก็อาโมลิโนด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะไปทานอาหารเช้ากันนะคะ เราต้องพกอันนี้ไปห้องอาหารที่ hotel ด้วยนะคะ เพื่อพิสูจว่าเราฉีดวัคซีนแล้ว แล้วก็ปลอดภัยจากโควิด อาหารเช้าที่นี่ก็จะเป็น French style นะคะ ก็คือจะเป็นพวกขนมปังซีเรียลชีสนะคะ
Merci.
Merci.
Parfait, exactement. Merci.
Café latte pour monsieur.
Merci beaucoup.
Voilà pour vous. Est-ce que vous voulez commander des œufs?
เรามาถึงมงมาร์กกันแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปในมงมาร์กกันนะคะ
No,
So here is my favorite place in Paris.
exactly. Yes.
<laughs> ตอนนี้นะคะเราก็จะไปอาโมลิโนกันนะคะ
What is on the front?
ฮะ
Left corner.
It's Amolino.
I think.
Moi, je prends un petit cornet.
The ของ Je veux ของ
<laughs> And you order in French, huh?
Oh, merci beaucoup.
อร่อยมากมาก C'est bon.
We are going to the rooftop of Printemps
Yep. Yep.
so that we can see the opera view,
Yes, you can see Eiffel Tower as well far.
Eiffel Tower,
Montmartre as well.
Montmartre Arc de Triomphe. No?
Not sure you can see saw it from here.
Okay. Let's see.
Rooftop ที่นี่มีสองฝั่งนะคะ ส่วนมากนักท่องเที่ยวไม่ค่อยรู้จักที่นี่กันนะคะ ฝั่งนี้เป็น Opera View ส่วนอีกฝั่งเป็น Eiffel View ใครมาปารีสอย่าลืมมา rooftop ที่พังตองนะคะ วิวสวยมากๆเลยค่ะ
ตอนนี้เรากำลังกลับ hotel ไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วไปทานอาหารเย็นกันค่ะ วันนี้เรามาทานอาหารเย็นกันที่ร้านคิโบโนกิเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นนะคะ ร้านน่ารักมากๆเลยค่ะ
Yes, I used to work.
Can't see the label.
Can you see?
Okay, try now. The view is not that nice. <laughs>
Oh, wow.
Good. I never try.
Try it, พี่มิว
Can I try? Okay, it will be the first time.
It's Asahi and Kirin are the two famous Japanese beers.
I never tried before. I mean, sometimes I have a
It's light. It's not too strong.
It's really light.
Yeah.
Merci.
How is it? Super.
Amazing.
Super.
Very good. You like it?
C'est bon. Seem yummy. อร่อยไหม
Good. อร่อยมาก อร่อยมาก
Really? Is it good?
Yeah. Very tasty.
Good choice.
ทางโรงแรมเตรียม slipper แล้วก็ tea ให้เราก่อนนอนทุกวันเลยนะคะ น่ารักมากๆเลยค่ะ
Prepare the slipper for us and the tea. ตอนนี้นะคะเราก็จะไป shopping mall ซึ่ง shopping mall นี้นะคะ ปิดไป 16 ปีแล้วนะคะ เพิ่งเปิดประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วเนาะ What is the name again?
La Samaritaine.
La Samaritaine.
Yes.
เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าจะสวยขนาดไหน
ก่อนที่เราจะไป La Samaritaine กันนะคะ เราก็จะเดินผ่านลูฟร์แล้วก็ Place Vendôme ก่อนนะคะ
คือที่นี่นะคะมีมาทั้งหมดประมาณ 151 ปีเนาะก็คือ 150บวก1นะคะ แต่ด้วยความที่เขาปิดไปเนาะคือเขาปิดไปประมาณ 16 ปีแล้วนะคะ ตอนนี้เขา reopen นะคะ ประมาณ 3-4 เดือนแล้วนะคะ ซึ่งถ้าคนที่มาเที่ยวที่ปารีสนะคะ 16 ปีที่ผ่านมาก็คือที่นี่ก็จะปิดนะคะ คือเขา renovate เนาะถ้าเข้ามาใน shopping mall ก็ยังต้องใส่แมสอยู่นะคะทุกคน
ส่วนนี้ก็เป็นภาพของห้างสมัยก่อนนะคะ วันนี้เรามาทานอาหารญี่ปุ่นกันอีกแล้วนะคะ ชื่อร้านโอกิงโกะค่ะ
Yeah, very good.
Okay, baby, try. <laughs>
Mm.
อืม
Yep.
อร่อยไหม อืม Good.
อร่อย
Actually, I'm not going to speak English too much because I have to make subtitle a lot. And you cannot speak English on my walk, okay?
โอเค
If you speak English, I have to make subtitle,
ครับ โอเคครับผม
which is hard,
ครับผม
so cannot speak English.
ครับผม
ก็วันนี้นะคะเราไม่ได้ทำอะไรมากนะคะ ก็ชิลๆแล้วก็ช้อปปิ้งนะคะ
ก่อนกลับเราก็แวะมาที่ร้าน Pierre Hermé Paris เพื่อมาซื้อมาการองเป็นของฝากให้ที่บ้านแฟนกันนะคะ มาการองที่นี่ขึ้นชื่อมาก ใครมีโอกาสได้มาปารีสอย่าลืมแวะมาลองชิมมาการองที่นี่นะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
Yeah, all good.
Okay, have everything.
Thank you very much.
Bye bye.
Say bye. <laughs>
Say bye. ตอนนี้ก็แยกทางกับคุณพ่อคุณแม่แล้วนะคะ ทริปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ